เดินทางต่อกันแล้วนะคะ ออกจากที่พักแม่สลองโฮมสเตย์และกางเต็นท์นะคะ
ขึ้นไปบนดอย
ขึ้นไปอีกประมาณไม่เกิน 8 กิโลนะคะ ขึ้นไปบนดอยแม่สลองเราจะไปถ่ายรูปจุดชมวิว เดี๋ยวแวะระหว่างทางที่ว่าโรงเตี๊ยมน้ำชาก็มีใช่ไหมเฮีย
เออเดี๋ยวไปดู
ค่ะ
มันมีอ่ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนไม่รู้ เห็นชาวบ้านแนะนำชิมชากัน
ขึ้นมาดู
นะคะบรรยากาศ ชา อากาศดีมากค่ะ ข้างบนนี่ก็ประมาณ 15-16 องศานะคะณตอนนี้ประมาณ 8:30 ดอยแม่สลอง ที่พักโฮมสเตย์ก็เยอะพอสมควรนะข้างบนนี้ มุมเมฆตะวัน จะร้านชากาแฟ ทางขึ้น อย่างเดียวนะคะตอนนี้ <laughs> ขึ้นเขา
เออไปดูบนยอด
วิ ว ยินดีต้อนรับสู่ดอยแม่สลอง ป้ายไปไหนอีกสลองดอยหมอก ดอกไม้รีสอร์ทไร่ชาวังอนุสรณ์ ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวกดรถข้างหลังตาม
เออก็ได้
<laughs> ค่ะ บันทึกวิดีโออยู่แวะชมสวนสวยฟรี
ดูจอดูจอว่ามันเข้าเฟรมป่ะ
แวะชมสวนสวยฟรี นะตรงนี้วิวสวย
อืม
ด้านล่าง
เนี่ย
โอ้ยลานกางเต็นท์ตรงนี้อีก
ร้านทาน เออ
โอ้ยดูดิตรงนี้ได้บราซิล
เออ
ไม่เห็นชื่ออยู่แต่เราก็ รีวิวไงคะ
เออ ไม่เห็นอะไรแกตัดสินใจแต่แรกอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนี้อ๋อตรงนี้
คาเฟ่ค่ะ มันเป็นร้านชาเนี่ย
ใช่นี่ชิมชาที่
เขา งานใบชา
น้องเขารีวิว
ดูร้านรวมหมอกรีสอร์ท แกละ แกอยู่ข้างล่าง
เราก็อยู่เดินข้างหน้าต่ออีกแล้ว
เออ
มาเห็นอยู่ดีนี่ไง
เออ
นั่น
ข้างล่าง
ดอยแม่สลอง อยู่ข้างล่างพระอาทิตย์ก็ขึ้น
จัดงานตรงไหน
แต่ป้ายก็อยู่นี่ไง ก็ร้านชิมชาเมื่อกี้มันลงเตรียม
หรือเลยแล้ว ตัวอำเภออยู่นั่นเนอะ
โอ้ ดอยแม่สลองดูตรงนู้นดูบ้านคน
บ้านรวมชา
เขาสูง อันนี้เป็นที่พัก
ที่พักบ้านรวมชา
ใช่ ที่พัก
ลอง
อยู่ตัวแม่สลองเลยใช่ไหม
ดอยแม่สลองหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อป
โอเคนี่แหละมีตัวเลย ที่พี่เขาบอกแนะนำว่า 5 กิโลอ่ะ
เนี่ย ตัวเมืองนี้
โอ้ตัวเมืองแม่สลอง
ตัวเมือง
เออ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ หาแวะทานข้าวกันไหมชมวิวบนดอย
ไออุ่นแม่สลอง
ชมวิวบนดอยไหม
กี้ยูนาน
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งเดี๋ยว หาทานข้าวกันไหม วิวสวยด้วย
อืม อะไร
แต่เราอันนี้ร้านอาหาร
มันมีป้ายอะไร
ดูวิวด้านหลัง เดินทางต่อค่ะ เราแบบสายแวะ
อยู่ เรา แล้วแต่วาสนาตรงไหนก็ได้
ใช่แล้วแต่เดี๋ยว โรตีจ้าโรตี เราจะแวะตามทางนะคะเห็นอะไรก็แวะนะ <laughs> เราไม่มีเป้าหมายว่าจะไปไหนนะคะ
<laughs> ไม่มีข้อมูล
ก็คือ ใช่เรามีแผนคือแบบเราเดินทางเส้นไหนเราก็จะแวะเส้นนั้นนะคะ
อยากแวะตรงไหนก็จะแวะ
ไปดูวิวร้านอาหารกัน
ที่อยู่นาน
ค่ะ สวย
เป็นร้านอาหาร
อาจจะร้านอาหารนึกคนตรงนู้นก็สวยนะเนี่ย นี่ เป็นร้านอาหารหรือเปล่าวิวข้างหลังพอดีโอเคนะที่พักด้วย
มีจอดรถได้นะ
เป็นที่พัก สวยค่ะ วังพุตานสลองนะคะบูติกเฮาส์ เราจะแวะดูว่ามีอะไรทานหรือเปล่า จะเป็นร้านอาหารโรงชา บรรยากาศดีมากเลย ร้านอาหารจีนยูนานห้องอาหารเชิญด้านในขาหมูมันโถ สุกี้ยูนาน วิวสวยมากขออนุญาตถ่ายนะคะ สวยมากเลยในโรงชิมชาน้ำชา ด้านหลังเหรอคะ อ๋อทางนู้น นี่ ชิมร้านน้ำชา สวยมาก บรรยากาศ มีชาขายด้วย ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
นี่จะเป็นบ๊วยไซเดอร์ค่ะ
อ๋อบ๊วย
อันนี้จะเป็นบ๊วยไซเดอร์นี่บ๊วยชาอู
อ๋อเป็นบ๊วย มีของขายเยอะนะคะ มันต้องได้ feel มันต้องได้ feel ต้อง feel อย่างนี้มันต้องแบบบรรยากาศดี วังพุตานนะคะเป็นร้านอาหารและโฮมสเตย์ที่พักมีด้านหลังวิวค่ะ บรรยากาศ หมู่บ้านดอยแม่สลอง บรรยากาศดีมากค่ะ
อาหารเช้าวันนี้ครับ ผัดปวยเล้ง ขาหมูหมั่นโถ ที่ภัตตาคาร
วังพุตาน
วังพุทธานนะครับ ไงยาย บรรยากาศนั่งกีโบ บนดอยครับ ยอดดอย
ค่ะ ตรงข้ามกับภัตตาคารวังพุตานนะคะ จุดถ่ายรูปสวยมากเลย ชาวเขา
เออ